นี่ไงเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ย ห้า เอ็กซ์ แอล นี่ เอกชัยนี่ไงเห็นไหม เนี่ยแม่ซื้อเนี่ยกางเกงลายพรางเนี่ย ห้า เอ็กซ์ แอล นะสำหรับคนน้ำหนักเก้าสิบกิโลถึงร้อยกิโล อ้าวสามร้อยสิบแปดเหรอวะ สามร้อยสิบแปดเหรอ มาแล้วบ้างมากดสงสัยมาส่งแล้วเนี่ย พูดปุ๊บก็มาเลย สามร้อยสิบแปดเลยวะ น่าจะเป็นเครื่องสำอาง
เก็บตังค์เก้าสิบห้าบาทเนี่ยดินสอเขียนคิ้ว
เท่าไหร่
เก้าสิบห้านะเก็บแกะให้ดู
แกะเอามาดูก่อน ทำไมแพงกว่าเก้าสิบห้ามีค่าส่งบ้าง สงสัยมีค่าส่ง กางเกงทหารไม่มา
ส่วนอีกนึงไม่เก็บตังค์ไหม
แกะมาดูจะเป็นอะไรลูกรักฉันกำลังไลฟ์สดอยู่
ใช่ที่ตัวเก็บตังค์
อ่าแล้วนั้นน่ะแกะเป็นอะไรเดี๋ยวเอา
อันนั้นไม่เก็บตังค์ ให้แกะให้ผมแกะเลยใช่ไหม
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยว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 ฉันโอนตังค์ให้เธอ
เดี๋ยว
เท่าไหร่นะลูก
เก้าสิบห้าบาทนะ ผมครับ
คุณผู้ชมซื้อดินสอเขียนคิ้วมาเพราะว่า เราไม่มีช่างแต่งหน้าใช่ไหม จะแต่งเองเลย ซื้อมาแต่งเองเลย เดี๋ยวดูซิอันนี้มันใช่อุ้ย ใช่ที่มัน เป็นอะไร เนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรควยหล่น เนี่ย ไม่รู้เป็นอะไร อ๋อกล่องใส่สบู่ตะกล้องมันอยากได้มันบอกแม่ สั่งให้ผมหน่อยผมอยากได้เวลาไปต่างจังหวัด เนี่ยสั่งให้มันแพงนะเนี่ยรวมค่าส่ง เนี่ย เกือบร้อยอ่ะรวมค่าส่งอ่ะ ก็เลยสั่งให้มันมันอยากได้ตะกล้องอ่ะ กางเกงทหารยังไม่มาเสื้อทหารยังไม่มา จริงๆประตูน้ำมีนะแต่ว่าขี้เกียจไปเดินไง มันมีแต่พม่าทั้งนั้นเลยเดี๋ยวมันตีเราไง ตอนนี้พวกพม่ามันเหี้ย เดินผ่านมันทำหน้าขึงขังใส่เลยนะมันเหี้ยมากเลยนะ เพราะว่าห้างฉันเนี่ยทั้งห้างเลยพม่าอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราเป็นคนไทยแต่แต่มันมาขึงขังใส่เราเราเป็นเจ้าของประเทศอะ พม่ามันเหี้ย นี่ ไม่รู้เอกเอกคุงอยู่หรือเปล่าเอกคุงเอกคุงเนี่ย นี่เอกคุงเนี่ยแม่ซื้อแบบนี้เนี่ย มันจะมียางไงแล้ว ห้า เอ็กซ์ แอล ไงเนี่ยแล้วก็ขาข้างในจ้ำไงเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ร้อยเก้าเก้า ยังไม่มาส่ง ของยังไม่มาส่งเลยจะดูที่ว่ามันยังไงวะทำไมยังไม่มาส่ง อยู่ระหว่างขนส่ง มาถึงยี่สิบแปด มาวันเสาร์นู่นเนี่ย มาวันเสาร์ อืม แล้วก็จะให้ดูแล้วก็ซื้อเสื้อแบบนี้เสื้อทหารแขนยาว อันนี้ร้อยสิบเอ็ดบาทรวมค่าส่งนะ เอกคุณเห็นหรือเปล่าเอกคุงเนี่ย ห้า เอ็กซ์ แอล เพราะว่าแม่อ้วนต้องใส่ ห้า เอ็กซ์ แอล เนี่ยซื้อแบบนี้ ห้า เอ็กซ์ แอล มาใส่กับกางเกงลายพรางไง แล้วก็ ให้ตากล้องซื้อทับบูทให้แล้ว เนี่ย ซื้อไปสองตัวนะแต่ยังไม่มาส่งเลย อยู่ระหว่างขนส่ง อันนี้ก็อยู่ระหว่างขนส่งอันนี้ร้อยห้าบาท เนี่ยเนี่ยเนี่ยให้เอกคงดู เนี่ย ซื้อจาก TikTok เดี๋ยวดูดิ เนี่ยแบบเนี้ยเอกคงเห็นไหมลูกเนี่ย ซื้อแขนยาวคอกลม ฉันซื้อไซส์อะไรวะ ไซส์อะไรวะ สี่ เอ็กซ์ แอล อันเนี้ยซื้อ สี่ เอ็กซ์ แอล ซื้อแบบเนี้ยมาใส่เพราะเราใส่กับ ใส่กับไอ้กางเกงตัวนึงมันแปดสิบกว่าบาทแต่มันมีค่าส่งไง เนี่ยซื้อสองตัวเสื้อกล้ามกำลังซักอยู่ แต่กางเกงมายี่แปดไม่ทัน เพราะว่าถ้าไม่ซักฉันมาใส่เลยอ่ะฉันจะแพ้ ต้องซักก่อนมันมาส่งวันที่ยี่แปด แฉอำนาจมืดเขมรความเหี้ยมซ้อหุ่นสั่งเก็บสาวสวยคนดังนับสิบชีวิต ไอไอฮุนเซนมันเจ้าชู้มันมีเมียน้อย คนไหนเป็นนักร้องสวยมันก็จะไปจีบเอามาทำเป็นเมียน้อยและอีนี่สั่งยิงทิ้งหมดเลยอีบุรณี นี่ มันบอกมึงมีกูกูยิง มันบอกฮุนเซนแหละมึงมีกูยิงมึงมีกูยิง บริการสั่งเก็บสาวสวยทั้งเมีย มันมีมือปืน มันเลี้ยงไว้สามแสนคนที่แม่บอกว่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยแล้วตอนนี้ ไม่ใช่ผู้ใช้แรงงานนะเขมรแบบเป็นนักรบอะ นักรบที่ฮุนเซนเลี้ยงไว้เป็นกองกำลังส่วนตัว นะสามแสนคนเข้ามาฝังตัวอยู่ในไทยแล้ว มันบอกว่าคนไหนที่มีความคิดเห็นไม่ตรงกับมันน่ะมันสั่งไอ้หัวที่เป็นคนแปลให้อุ้งอิงอ่ะ บอกยิงทิ้งให้หมด สั่งให้มายิงทิ้งในประเทศไทยเลยนะสำนักข่าวอัลจาซีราเขามีคลิปเสียงแต่เราไม่รู้ว่าคลิปเสียงนั้นน่ะเป็น เอ ไอ ทำหรือเปล่าไงเป็นเสียงฮุนเซนจริงหรือเปล่า ส่งที่อยู่ตามนี้นะคะ มารับของจะลูกแรก เนี่ยอันเนี้ยแม่ซื้อกระโปรงตัวนี้นะ อยู่ระหว่างขนส่ง อันเนี้ยแพงหน่อยสองร้อยสามสอง เนี่ยเอกคุง เอกคุงเห็นไหมลูกเนี่ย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 นี่แม่ซื้อเนี่ย แพงหน่อยอันเนี้ยสอง สองร้อยสามสองเนี่ย เป็นกระโปรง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 ทหารเอกคุงเห็นไหมลูกเอกคุงเห็นไหมเนี่ยกระโปรงทหารแบบนี้เลย แล้วแม่ก็ใส่กับเสื้อกล้ามที่หนูถามแม่ว่าใส่ได้มันก็จะได้แค่ครึ่งตัวไง แล้วเราก็โชว์พุงไง โชว์พุงข้าวหลามไงเอกคุง เอกคุงดูแม่อยู่หรือเปล่าวะเอกชัยกาแฟดำเนี่ยแม่ซื้อแบบเนี้ยเอกชัยเห็นได้ยัง อันนี้แพงหน่อยสองร้อยสามสอง แม่ซื้อไซส์อะไรวะ เดี๋ยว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  แคปแคปหน้าจอก่อน เดี๋ยวมาจะได้รู้ว่าตรงปกหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวดูด้วยว่าแม่ซื้อไซส์อะไร สอง เอ็กซ์ แอล แม่ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าเด็ก เนี่ยแม่ซื้อ สอง เอ็กซ์ แอล ไง สวยไหม <laughs> ลุ้นเอาใส่ไม่ได้ก็ตีคืนแม่งไปแค่นั้นเอง เราตีคืนได้ไง แต่ว่าเสื้อกล้ามนั้นนะมันแค่ร้อยเดียวก็เลยไม่อยากตีคืน อืม กระทรวงกรรมาธิการต่างประเทศถกปัญหาชายแดนย้ำไทยไม่รับเขตอำนาจศาลโลกยันใช้เวทีเจรจาอย่างสันติประณามผู้นำกัมพูชาชี้เป็นจุดแตกหักที่ต้องจารึกเชื่อหวังผลทางการเมืองอยากสร้างตำนานไม่สนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จอนนี่มหาสารคามบอกว่าอยากให้แม่ด่าแรงๆจังครับอุงอิงและอีนวรัตน์บุญบอกว่าแย่ค่ะแม่ขอรักอุงอิงถ้าให้ด่าต้องไปดูไลฟ์สดอื่นๆโอ้ยอีนวรัตน์อีตอแหลอีสัตว์ กูมีเหตุผล เขาผิดอะไรอีสัตว์ มันโทรไปบอก ฮุนเซนว่าอย่าลบได้ไหมอย่าไปโกรธแม่ทัพภาคสองเลยเขาเป็นคนละฝั่งกับเราเขาก็พูดเท่ๆผิดตรงนี้แค่นี้ผิดถึงขนาดต้องไล่ออกเหรอต้องลาออกเหรอเกินไปไหม อย่าตกเป็นเครื่องมือของไอ้ฮุนเซนไปเข้าทางมันพอดีอีสัตว์ อีพวกนั้นที่มันด่าเนี่ยเพราะอะไรมันต้องการแย่งอำนาจ เพราะพวกมันตกกระป๋องไม่มีงานทำ ถ้ามันแย่งอำนาจได้ เออเอาประยุทธ์เข้ามาเป็นนายกหรือว่าปฏิวัติอย่างเงี้ย พวกมันที่ตกงานอยู่จะได้มีงานทำไงก็เข้ามาเป็นสวตามที่เขาแต่งตั้ง ได้เงินเดือนทั้งผู้ติดตามที่ปรึกษารวมแล้วเดือนหนึ่งเงินภาษีของพวกเราเกือบห้าแสนบาทตอนนี้พวกมันแต่ละคนตกงานหมด แต่ประเทศชาติมันเสียหายไหมอีสัตว์ สงครามโลกครั้งที่สาม อิหร่านรบกับอิสราเอลไปดูบ้านเมืองเขา แล้วก็ไอ้ฮุนเซนมันจ้องจะให้ประเทศเราเนี่ย มีปัญหาเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้เอาทหารเข้ามารบเพราะมันรู้ว่าสูญญากาศช่วงที่แบบยุบสภาเลือกตั้งอะไรเนี่ยข้าราชการมันเกียร์ว่าง แล้ว คณะรัฐมนตรีที่อยู่ในช่วงของการรักษาการไม่มีอำนาจเต็ม ตอนนี้มันต้องการใช้อำนาจเต็มในการปกป้องประเทศอีสัตว์ ใช้สมองมันไม่ใช่เวลาที่จะมาแย่งอำนาจกัน เราต้องทำยังไงที่จะปกป้องประเทศเรา ไม่ให้ฮุนเซน มึงรู้ไหมว่ามันเอาทหารนะล้อมรอบประเทศเราอ่ะแสนกว่าคน มีอาวุธสงครามจากจีนเนี่ยส่งให้มัน เพราะจีนบอกว่ามึงไปรบประเทศไทยแล้วยึดประเทศไทยให้ได้แต่กูขอประเทศเขมรของมึงไว้เป็นสมรภูมิรบกับ อเมริกาเพราะจีนมันต้องการเป็นมหาอำนาจแทนอเมริกา มึงรู้หรือเปล่าอีสัตว์มันไม่ใช่เวลาปกติ ที่มึงจะมาแย่งอำนาจกัน ตอนนี้เราต้องปกป้อง ไม่ให้ประเทศเราเนี่ยแพ้สงครามไอ้ฮุนเซน อย่าตกเป็นเครื่องมือของมันมันพูดอะไรก็ไม่ต้องมาเชื่อมันอีพวกควาย แค่นี้เขาแค่โทรไปบอกว่าไม่ไม่รบได้ไหมอ่ะผิดขนาดไหนอ่ะ ถ้าอุงอิงมันบ้าสงครามมันสั่งเลย เหมือนไอ้ไอ้เนทันยาฮูอ่ะอิสราเอล ยิงไปเลย เขมรมันก็มีอาวุธจากจีนให้มันฟรี แล้วคนที่เดือดร้อนคือใครอ่ะชาวบ้านที่อยู่ตรงชายแดนเจ็ดจังหวัด เขาเดือดร้อน คนที่ตายคือใครทหาร ที่อยู่ข้างหน้างานมึงรู้เปล่าลูกหลานเราทั้งนั้น ที่กูไปเยี่ยมกูไปให้ของขวัญเขาไปให้กำลังใจมึงเห็นไหมอ่ะหน้าตาดีๆหล่อๆทั้งนั้นเลย บางคนเพิ่งเกณฑ์ทหารเดือนเมษายนเนี่ยมาฝึกแล้วก็มามาทำงานเลย บางคนก็สมัครเป็นทหารเข้ามามาฝึกแล้วก็มาออกหน้างานเลย ต้องเข้าเวร มึงรู้ป่ะมีทหารคนหนึ่งไปเข้าเวรตรงปราสาทตาควายที่กูไปเพิ่งไปมาเมื่อวันเสาร์อะ แล้วผีหลอก เขาให้เข้าเวรเลยนะ เกณฑ์ทหารเมษานี่ไปเข้าเวรเลยตอนนี้รู้หรือเปล่า <coughs> เข้าเวรตรงปราสาทตาควายตอนกลางคืน แล้วโดนผีหลอก นั่งอยู่ก็ได้ยินเสียงระฆัง ได้ยินเสียงเป็นผู้หญิง พอตะโกนถามว่าใครวะ หันไปดูก็ไม่มีอะไรมีแต่ใบไม้ แล้วก็ไอ้ทหารเนี่ยมันก็วิ่งทิ้งปืน ทิ้งไฟฉายเลยวิ่งลงมาเลยลงมาจากปราสาทตาควาย ไม่ได้สติจนถึงสว่างแล้วทหารเขาขึ้นไปดู ผัดเวรแล้วเขาขึ้นไปดู ที่ปราสาทตาควายปรากฏว่ามีแต่ไฟฉายกับปืนที่ไอ้ ไอ้ทหารที่เข้าเวรเนี่ย มึงรู้หรือเปล่า เวลารบจริงๆไอ้พวกนายพลทั้งหลายมันรบอยู่ในห้องแอร์ เขาไปสันติเขาบอกอย่าลบได้ไหมอย่าลบได้ไหมอยากได้อะไรก็บอกมาเดี๋ยวจะไปถามกระทรวงกลาโหมให้ เขาได้ยกอะไรให้มันหรือยังยัง เพราะระหว่างที่อุ้งอิงโทรไปนั่นคือ ทหารอุ้งอิงได้มอบอำนาจให้ทหารออกอัยการศึกเจ็ดจังหวัดกฎอัยการศึกคือทหารเนี่ยใหญ่กว่าพลเรือน ทหารเขาใหญ่กว่าอุ้งอิงเพราะอุ้งอิงคือพลเรือน ในเจ็ดจังหวัดนั้นทหารใหญ่กว่าตำรวจอีกมึงรู้หรือเปล่า เจ็ดจังหวัดชายแดนที่รบกับอีเขมรเนี่ย เขาประกาศกฎอัยการศึกอยู่ทหารเขามีอำนาจใหญ่กว่าพลเรือนใหญ่กว่าอุ้งอิงอีก ทหารเขาทำอยู่ ไปดูหน้างานเลยเขาน่าสงสารขนาดไหน พวกมึงอยู่ดีกินดีอีสัตว์จะไล่อุ้งอิงออกอย่างง้นอย่างนี้ไปดูหน้างาน ห้องน้ำก็ไม่มี ห้องน้ำอาบน้ำก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีอาบ ก็ต้องอาศัยน้ำที่พวกชาวบ้านอย่างคนไทยพวกเราเอาไปบริจาคนั่นน่ะเอาไปอาบน้ำแปรงฟันล้างปาก ล้างตูด ขี้ในป่านั่นแหละขี้เยี่ยวในป่านั่นน่ะ เขาลำบากขนาดไหน นี่ยังดีว่ามีคนไทยใจดีแต่ไปทำตรงนั้นอาหารอร่อยอร่อยให้กินสดสด รู้ไหมว่าทหารที่อยู่ในนั้นก็กินแต่ปลากระป๋อง ไม่มีตู้เย็นไม่มีน้ำแข็งอะไร รอสิบพระองค์ท่านก็ส่งพระเมตตา สั่งอเมซอนเป็นรถไปเลยทั้งน้ำแข็งคันหนึ่งแล้วก็รถคันหนึ่ง ไปให้ทหารได้กินอร่อยอร่อย ล่าสุดกาแฟพันธุ์ไทยก็ไปอีกที่ปราสาทตาเมืองธมรู้หรือเปล่า แล้วทหารของ ไทยเรายังโชคดีอ่ะ ที่คนไทยมีใจ รักเมตตาทหารให้กำลังใจอ่ะ แต่เขมรไม่มี เขมรน่ะมันลำบากมากทหารมันน่ะรู้หรือเปล่า เงินเดือนนิดเดียวของเราเนี่ยยังเดือนละหมื่นสองพลทหารที่เกณฑ์ได้เก้าพันได้เงินเดือนนะ เกณฑ์ไปก็ได้เงินเดือนไปสมัครก็ได้เงินเดือน เสร็จแล้วได้สอบเป็นนายสิบด้วย รับราชการทหาร